วันนี้จะมาหนีพวกไก่กันนะ พวกไก่ที่ชอบไล่ มาแล้ว
อ้อมวะ
เฮ้ย อย่าว่างตัวอู้โกงจาม และไล่ไหมว่าได้เล่นมีดไหม อย่า ขี้โกง แมงเอ้ย ขาแมงเหมือนแล้ว
โรโรโร
บัวแตกแล้วพอ
Bomb defused.
ถือว่าเป็นการฟาวนะครับ อย่างนี้ถือว่าฟาว
Mission failed.